พุทธมะอะอุ นะโม พุทธายะ พระแท้แท้ที่องค์พระ มีศรัทธาปัญญาเกิด พุทธ พุทธา พุทเท พุทโธ พุทธัง อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ สวัสดีครับ ผมป๋องเบญจภาคี วันนี้เรามาชม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานเกศทะลุซุ้ม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานองค์นี้ เป็นพระพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งในวงการ เนื้อพระสร้างจากปูนเปลือกหอยสุก และปูนเปลือกหอยดิบ ผสมกับมวลสารและว่าน108 มวลสารหลักจะประกอบด้วย ผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเห ผงมหาราช ผงปัทมัง ผงพุทธคุณ ดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่า ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดสระ ดินหลักเมือง สำหรับเนื้อของพระสมเด็จองค์นี้จะสร้างจาก หอยเบี้ยเผาไฟบดตำผสมกับดินขาวและดินเกาลิน และมวลสารหลักดังที่เอ่ยไปแล้ว ในโอกาสต่อไป ผมป๋องเบญจภาคีจะได้มานำเสนอข้อมูลดีๆให้ได้ชม ได้ฟังกันครับ